3สิ่งที่ควรรู้หากเราใช้แอป V3 นะครับหัวข้อที่ 1 เราสามารถบันทึกปุ่มแบบคีย์ลัดให้เล่นเกมอื่นอย่างไวได้ 4 เกมนะครับ วิธีการทำทำได้ดังนี้นะครับผมให้เราไปที่ตัวเกมที่เราต้องการจะเล่นนะครับ หรือให้เราบันทึกปุ่มควบคุมทิศทางในเกมนั้นๆนะครับมา 4 เกม แล้วเราก็มาตั้งค่าในส่วนของ คลังภาพของเราก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเกมมาได้ 4 เกมนะครับ นี่คือเกมที่ผมเลือกมา สิ่งที่เราจะต้องทำนั้นก็คือกดที่ปุ่ม Start นะครับ เราจะตั้งค่าอะไรก็แล้วแต่นะตรงนี้ให้เราเลือกคำว่าเลือกก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีคีย์ลัดอยู่นะครับ จะเป็น Home Up Home Right Home Down Home Left นะครับ นี่คือ 4 เกม ผมต้องการให้ Home Up นะครับ เป็นเกม eFootball ผมก็จะเลือกที่ Home Up นะครับ กดเลือกเลย เสร็จแล้วผมก็จะตั้งค่าให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เรากดบันทึกก็กดตกลง เสร็จแล้ว 1 เกมนะครับ ต่อไปเกมที่ 2 นะครับ ให้เราเลื่อนไปก็จะเป็นเกมFIFA Mobile นะครับ หรือเกม FC Mobile นั่นเอง ผมก็จะทำการกดที่ปุ่ม Start นะครับ จากนั้นกดคำว่าเลือก ผมจะเลือกเป็น Home Down นะครับ ผมก็จะเลือก Home Down เมื่อเราเลือกที่ Home Down แล้วนะครับ มันก็จะเป็นปุ่มแบบนี้ เราก็จะตั้งค่านี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็กดบันทึก กดตกลง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นเกม FIFA ต่อไปก็จะเป็นเกม ROV นะครับ ตัวนี้เราก็กด Start ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะกด Start ประมาณ 4 ครั้งนะครับ จากนั้นเราเลือกด้านบนนะครับ คีย์ลัดตรงนี้เราสามารถเลือกเกมของเราได้เลยนะ เราต้องการให้ตัวไหนเป็นเกมไหนนะครับ ได้ 4 เกม ผมก็จะเลือกเป็น Home Right นะครับ เป็นเกม ROV อันนี้คือผมเซตค่าไว้แล้วนะครับ หรือใครที่ยังไม่เซตค่าก็คือตั้งค่าได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกกดตกลง ต่อไปนะครับ เป็นเกม PUBG Mobile นะครับ ตัวนี้ผมก็จะกดตัว Start ที่จอยอีกทีนึงนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัวเลือกเสร็จแล้วก็ไปกดที่ Home Left นะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาในส่วนของโหมดแบบนี้ให้นะครับ อันนี้คือผมตั้งค่าไว้แล้วนะครับผมก็เราสามารถกดที่จอยแล้วก็ดึงตั้งค่าได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วก็กดบันทึกกดตกลงก็จะเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเลื่อนไปที่เกม eFootball นะครับ ผมจะลองกดที่ Home Up นะครับ Up ปุ๊บ เราอยากรู้ว่าตัวปุ่มของเกมมันเป็นของ eFootball ไหมนะครับ ให้เรากด Start ดูนะครับ มันก็จะตรงกับที่ผมตั้งไว้นะครับ ต่อไปจะเป็น FIFA Mobile หรือ FC Mobile นะครับ ผมก็จะกดเป็น Home Down นะครับ Home Down ปุ๊บก็กดที่ปุ่ม Start ดูนะครับว่าเป็นปุ่มที่เราตั้งค่าไว้ไหมนะครับผมถ้าไม่ใช่ก็ตั้งให้ตรงนะครับ อันนี้น่าจะไม่ตรงก็ลากให้ตรงแล้วกัน แบบนี้พอเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ ถ้าไหนไม่ตรง ต่อไปก็จะเป็นเกม ROV นะครับ ตอนแรกมันยังเป็นปุ่มตัวนี้อยู่นะครับ จะเป็นของ FIFA อยู่ ผมก็จะกดเป็น Home Right นะครับ Home Right ปึ๊บก็กด Start ดูครับ ก็จะกลายเป็น ROV ให้ ต่อไปก็จะเป็นเกม PUBG นะครับ PUBG ผมก็จะกด Home Left Home ไปทางซ้ายนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม Start ดูปึ๊บ นะครับก็จะกลายเป็นเกม PUBG Mobile ให้แล้วนะครับ เปลี่ยนกลับไปที่โหมด eFootball นะครับ กด Home Up นะครับ เลื่อนกลับไปหาเกม eFootball เสร็จแล้วกด Start ดูนะครับ โอเคนะ เป็นเกม eFootball แล้ว สิ่งที่ควรรู้หัวข้อที่ 2 นะครับ ก็คือการบันทึกการตั้งค่าลงที่เครื่องและก็จอยในเวลาเดียวกันนะครับ เราสามารถทำได้โดยกดที่ปุ่ม Start นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่ปุ่มบันทึกนะครับ กดบันทึก หน้านี้นะครับเราจะเห็นมันจะมีให้ติ๊ก 2 ช่องนะครับ ช่องแรกคือบันทึกลงแค่อุปกรณ์นะครับ คือเราสามารถบันทึกลงที่จอยแล้วนะครับ สามารถเอาไปเล่นที่เครื่องไหนก็ได้นะครับสำหรับมือถือที่รองรับนะ ต่อไปบันทึกลงในแอปในเวลาเดียวกันนะครับ กดติ๊กตรงนี้ นี่คือการบันทึกจะถูกเซฟลงไปในแอปพลิเคชันที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ก็จะเป็นเครื่องนี้ที่ผมใช้อยู่ ก็จะกดตกลงนะครับ บันทึกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับ กลับไปดูที่ตัวแอปพลิเคชัน เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ นี่ครับเราก็จะเห็นในส่วนของไอคอนที่มันเพิ่มมานะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีรูปเกม หัวข้อถัดไปหัวข้อที่3นะครับก็คือการเปลี่ยนไอคอนหลังจากบันทึกนะครับ ก็คือไอคอนตัวนี้แหละ เราอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นเกมที่เราต้องการนะครับ เมื่อกี้เราเล่นเกม eFootball ใช่ไหม เราก็อยากเปลี่ยนก็กดไปที่ไอคอนนะครับ ให้เราเลือกไปที่เกมที่เกี่ยวข้องนะครับ กดเข้าไป แล้วเลื่อนหาเกม eFootball ที่เราต้องการจะเพิ่มให้เป็นไอคอนนะครับ กดคำว่าเพิ่มตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อกี้ตัว eFootball ก็จะขึ้นมาเป็นไอคอนให้เรานะครับ แต่ว่ามันมีอยู่แล้วอันนึงนะครับ ที่ผมเคยเซฟไว้เพื่อครั้งหน้า หรือผมเซฟไว้เพื่อเซตจอยนะครับ ผมก็จะค้างไว้ตรงนี้ ก็คือตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ จะมี 2 อันเนื่องจากว่าผมทำการเซตจอยผมก็จะเซฟไว้ หากเยอะไปนะครับ เราสามารถลบทิ้งได้โดยกดที่ไอคอนนะครับ จากนั้นให้เราเลือกลบค่าที่ตั้งไว้ล่วงหน้านะครับ ล่างสุด เสร็จแล้วไอคอนนั้นก็จะหายไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ 3 สิ่งที่ควรรู้นะครับเผื่อหลายๆ คนติดปัญหานะ อยากจะเซตค่าจอยนะครับ หรือเวลาที่ไปเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นแล้วมันต้องตั้งค่าใหม่นะครับ หัวข้อที่ 1 เลยนะครับผมในการเซต4เกมนะครับ นอกเหนือจาก 4 เกมนั้นนะครับ เราก็สามารถเซฟลงที่ตัวแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ แล้วเราก็แค่มาเปลี่ยนเป็นโหมดนะครับ แล้วก็เลือกเป็น pattern ของตัวเกมที่เราเซฟไว้นะครับ มันก็จะไวโดยไม่ต้องตั้งค่าใหม่นะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตา ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ